เรื่องที่ สี่ ก็คือเรื่องของเพื่อนบ้านคือจะเปิดขาย Delivery เราทำอาหารเปิดทั้งวันทั้งคืนเลยเนาะนะแล้วเราก็อยู่ในตึกแถวสิ่งที่มันจะตามมาก็คือเรื่องของเสียงกลิ่นมีเรื่องของควันว่าเราขายเมนูผัดสิ่งที่ตามมาก็คือเราสะสมอาหารมันจะมีเรื่องของพวกหนูแมงสาบเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันก็จะไปรบกวนกับเพื่อนบ้านจนนำไปสู่เรื่องของการร้องเรียนควรจะดูแล้วก็ควรจะต้องออกแบบเรื่องของการลดเสียงดูดควันระบายน้ำเสียด้วยร้านอาหารมันจะมีน้ำเสียที่เป็นเรื่องของไขมันอยู่เยอะข้อที่ ห้า เราจำเป็นที่จะต้องมีความรู้ในเรื่องของการขายบน Delivery นะเพราะว่าเราจะต้องโดนหักค่า จี พี หรือค่าส่วนแบ่งรายได้กับแต่ละแอปพลิเคชันเฉลี่ยก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่แหละเพราะฉะนั้นการคำนวณราคาขายมีความสำคัญมากหลายคนไม่รู้นะว่าต้นทุนอาหารหรือต้นทุน food cost จริงๆมันเท่าไหร่กำไรขั้นต้นหรือกำไรสุทธิที่มันถึงตัวเราจริงๆเนี่ยมันได้เท่าไหร่กันแน่นะเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่มีความรู้ตรงนี้เราจะเจอปัญหาตามมาเยอะเช่นกำไรน้อยขาดทุนนะรวมไปถึงเจอสภาวะเงินหมุนต่างๆนานาเพราะฉะนั้นความรู้ในเรื่องของการขาย Delivery มีความเข้าใจเรื่องการคำนวณต้นทุน จี พี ต้นทุนอาหารรวมไปถึงต้นทุนแฝงอื่นๆมีความสำคัญเป็นอย่างมากด้วยข้อสุดท้ายคือเป็นเรื่องของเวลาเพราะฉะนั้นตลาด Delivery แต่ละพื้นที่เนี่ยจะมีเวลาในการขายที่แตกต่างกันออกไปถ้าเมื่อไรที่เราตัดสินใจนะครับลงมาขาย Delivery แล้วเนี่ยเราจะขายแบบไหนขายแต่แปดโมงเช้าถึงสามทุ่มเลยวัตถุดิบมีเพียงพอไหมต่อระยะเวลาการขายหรือเราอาจจะทำงานประจำแล้วอยากเสริมโดยการขาย Delivery เนี่ยใช้ช่วงเวลาในการขายหลังเลิกงานเช่นห้าโมงเย็นถึงสี่ทุ่มมันทำยอดขายได้มากพอครับและสร้างความคุ้มค่าให้กับการขาย Delivery ของเราไหมอันนี้เป็นเรื่องของเวลาที่มีส่วนสำคัญในการเริ่มต้นในการทำ Delivery